ค่ำคืนที่ฝนตกหนักเสียงฝนกระทบกับหลังคารถมอเตอร์ไซค์ที่ก้องขี่อยู่ทำให้เขาแทบ ไม่ได้ยินเสียงงออื่นใดเลยความมืดมิดปกคลุมทางลัดที่เขากำลังขี่ไปบ้านของเขาตั้งอยู่ไกลจากตัวเมือง และเขามักใช้ทางลัดนี้เพื่อกลับบ้านอย่างรวดเร็วแต่คืนนี้มันต่างออกไปจากทุกครั้งเพราะฝนตกหนักจนแทบจะมองไม่เห็นทาง ไม่น่าตัดสินใจใช้ทางนี้เลยก้องพึมพำกับตัวเองขับมอเตอร์ไซค์ไปอย่างช้าๆโดยไม่ลืมระวังสภาพถนนที่ลื่นบางครั้งเขาก็หยุดและหันมองไปข้างทาง แต่ในความมืดนั้นไม่มีอะไรให้เห็นเลยนอกจากต้นไม้ใหญ่และเสียงลมพัดผ่าน เมื่อเขาขี่ไปได้สักพักหนึ่งเขารู้สึกถึงบางสิ่งที่แปลกประหลาดเสียงอะไรบางอย่างที่ฟังดูคล้ายกับเสียงกรีดร้องของผู้หญิงดังขึ้นนอกจากในป่าช้าเขาหยุดมอเตอร์ไซค์ทันทีและพยายามตั้งสติเสียงนั้นดังมาจากทิศทางของหลุมศพเก่าๆที่เขาคุ้นเคย เนื่องจากเขามักจะขี่มาที่นี่บ่อยๆแต่ไม่เคยได้ยินเสียงอะไรแบบนี้มาก่อน จะเป็นอะไรไปก้องถามตัวเองก่อนที่จะตัดสินใจขับมอเตอร์ไซค์ไปยังจุดที่เสียงดังมาจาก พอมาถึงหลุมศพเก่าๆเขาหยุดรถและมองไปข้างหน้าหลุมศพทั้งหมดดูมืด และทึมเหมือนที่เขาเคยเห็นแต่อะไรบางอย่างในบรรยากาศทำให้เขารู้สึกไม่ดีการกรีดร้องนั้นยังดังอยู่หูของเขาสั่นระริกเมื่อมันใกล้เข้ามาเรื่อยๆเสียงนั้นเหมือนกำลังร้องขอความช่วยเหลือ ไม่สินี่มันอะไรกันเขาถามตัวเองและตัดสินใจเดินไปใกล้ๆเพื่อสำรวจ ในขณะที่ก้องเดินผ่านหลุมศพเก่าๆเขาก็เริ่มสังเกตเห็นบางสิ่งที่ผิดปกติ ร่องรอยการขุดหลุมศพที่เพิ่งเกิดขึ้นไม่นานบางหลุมดูเหมือนจะเพิ่งถูกขุดขึ้นมาใหม่ๆหญ้าและดินรอบๆหลุมมีความชื้นและรอยขุดใหม่ที่ลึกเกินกว่าที่เขาคิดว่าจะมีคนมาขุดขึ้นในป่านี้ เสียงกรีดร้องนั้นยังคงดังขึ้นเขาเดินไปใกล้หลุมศพที่มีการขุดใหม่ และก้มลงไปดูทันใดนั้น ก็รู้สึกถึงอากาศเย็นเยือกพอเขายื่นมือไปใกล้ๆบริเวณหลุมศพที่ขุดขึ้นใหม่ ก็รู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่างมันเหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ในนั้น เขาก้มลงไปดูในหลุมและพบว่าเศษโลงศพเก่าบางส่วนยังคงอยู่ในนั้นท่ามกลางดิน ที่ถูกพลิกกลับดูเหมือนว่าใครบางคนจะพยายามขุดหลุมนี้ขึ้นมาใหม่อะไรบางอย่างมันไม่ถูกต้องเสียงกรีดร้องนั้นเริ่มดังขึ้นอีกครั้งทำให้เขาตกใจจนเกือบล้ม ในความมืดและฝนที่ตกไม่หยุดก้องรู้สึกว่า เขากำลังอยู่ในที่ที่ไม่ควรอยู่เขายังคงยืนอยู่ที่นั่นรู้สึกเหมือนมีสิ่งหนึ่งที่คอยเฝ้ามองอยู่จากความมืดลึก เสียงฝนยังคงตกลงมาอย่างไม่หยุดยั้งดิน รอบๆหลุมศพที่ก้องยืนอยู่เปียกชุ่มไปด้วยน้ำฝน เขาสูดลมหายใจลึกๆ พยายามตั้งสติให้กลับคืนมา หลังจากที่เขามองเห็นเศษโลงศพเก่าท่ามกลางดินที่ถูกขุดขึ้นใหม่ใจของเขาหนักอึ้งไม่รู้ว่าควรทำอย่างไรต่อไป ใครมาขุดหลุมนี้ขึ้นมา เขาคิดในใจสติของเขาเริ่มกลับมาเขาหันมองไปรอบๆป่าช้าที่นี่ยามค่ำคืนมัก จะดูเงียบสงัดแต่วันนี้มันแตกต่างไปจากทุกครั้งร่องรอยการขุดหลุมที่ลึก และดูเหมือนจะเพิ่งเกิดขึ้นไม่นานทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจ เขาย่ำเท้าเข้าไปใกล้หลุมศพมากขึ้นมือขวาของเขาจับที่คันมอเตอร์ไซค์อย่างแน่นเพียงแค่ไม่อยากให้ตัวเองหนีไปจากความกลัวที่กำลังจับกุมอยู่ในใจก้องก้มลงไปอีกครั้งเพื่อสำรวจหลุมที่ขุดขึ้นใหม่ ให้ละเอียดขึ้น เมื่อเขามองไปที่เศษโลงศพเก่าๆที่ถูกเปิดออกมาเขาก็พบบางอย่างที่ทำให้เขาต้องยืนขนลุก นั่นคือเศษกระดูกมนุษย์ที่ปรากฏในหลุมมันดูเหมือนจะเป็นกระดูกของใครบางคนที่ถูกฝังในหลุมนี้นานมาแล้ว และถูกขุดออกมาใหม่ บางส่วนของโครงกระดูกยังคงอยู่ในสภาพไม่สมบูรณ์ราวกับว่าใครบางคนกำลังพยายามขุดมันขึ้นมาโดยไม่สนใจอะไรเลย ใครทำแบบนี้ทำไม ก้องพึมพำออกมาด้วยเสียงสั่น ขณะที่ตาของเขาจับจ้องไปที่กระดูกนั้น เขาอยากจะลุกขึ้นและหนีไปทันทีแต่บางอย่างในใจทำให้เขาหยุดอยู่ที่นั่นความอยากรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นมาดึงเขาไว้ ในขณะที่เขายืนตรงนั้นและเฝ้าสำรวจสิ่งที่เกิดขึ้นในหลุมศพเขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของใครบางคนดังขึ้นจากข้างหลัง เสียงนั้นเบามากจนแทบจะไม่สามารถได้ยินแต่มันดังพอให้เขาหันไปมอง เขาหันกลับไปอย่างรวดเร็วและจู่ๆก็เห็นเงาของผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ห่างๆที่ขอบป่าช้าร่างของเธอดูซีดเซียวใส่ชุดสีขาวที่เปียกน้ำฝน และทรงผมยาวยืดลงมาปกปิดใบหน้าเธอยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นดวงตาของเธอเหมือนจะจ้องมาที่เขา ใครนะก้องถามเสียงสั่นแต่หญิงสาวกลับไม่ตอบเธอยังคงยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นดูเหมือนว่าเธอจะไม่เคลื่อนไหวไปไหนแม้ว่าเขาจะตั้งคำถาม ก้องเริ่มรู้สึกถึงความเย็นเยียบที่แพร่กระจายออกมาจากตัวของหญิงสาวเขาอยากจะหันหลังและหนีแต่ในขณะเดียวกันเขากลับรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างดึงดูดเขาให้เข้าไปหาผู้หญิงคนนั้น หญิงสาวเริ่มเคลื่อนที่ไปข้างหน้าอย่างช้าๆโดยที่ไม่ยอมหลับตาหรือขยับร่างกายมากนักดูเหมือนว่าเธอจะลอยขึ้นมาจากพื้นดินจนทำให้ก้องรู้สึกได้ถึงความผิดปกติ คุณเป็นใครก้องถามเสียงแหบแห้งพยายามยืนกรานอยู่ตรงนั้นแม้ว่าความกลัวจะเริ่มครอบงำใจเขาไปทุกที ในขณะที่เขาพูดจบเสียงกรีดร้องของผู้หญิงนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้งเสียงนั้นเหมือนกับการร้องขอความช่วยเหลือแต่ในขณะเดียวกันก้องก็รู้สึกว่าเสียงนั้นกำลังตามเขามาใกล้เรื่อยๆร่างของหญิงสาวค่อยๆลอยขึ้นไปข้างหน้าใบหน้าของเธอเริ่มเผยให้เห็นเมื่อผมยาวของเธอลอยออกไปจากใบหน้าเผยให้เห็นดวงตาที่ดำสนิท และใบหน้าที่ซีดขาวจนไม่น่าเชื่อและก่อนที่ก้องจะทันตั้งตัวเสียงนั้นก็สั่นสะเทือนทั่วทั้งป่าช้า ช่วยฉัน เสียงของหญิงสาวดังขึ้นอีกครั้ง ก้องมองไปที่หลุมศพข้างๆเขา และรู้สึกถึงบางอย่างอะไรบางอย่างที่เขาคิดไม่ถึงกำลังเกิดขึ้นที่นี่ และมันอาจจะเชื่อมโยงกับการขุดหลุมศพขึ้นใหม่ ก้องยังคงยืนนิ่งอยู่ที่ข้างหลุมศพที่ถูกขุดขึ้นใหม่ร่างของหญิงสาวที่ปรากฏขึ้น เมื่อครู่หายไปในความมืดอย่างรวดเร็วเหมือนกับเธอไม่เคยมีตัวตนร่างกายของเขาเย็นเฉียบเหมือนกับว่าเขาถูกทิ้งไว้ในโลกที่แปลกประหลาดรู้สึกเหมือนทุกอย่างรอบตัวกำลังถูกห่อหุ้มด้วยความเงียบงัน เสียงฝนยังคงตกไม่หยุดแต่ความเงียบในป่าช้ากลับแทรกซึมผ่านเสียงฝนและเสียงลมเหมือนโลกนี้อยู่ในช่วงเวลาที่ไม่มีการเคลื่อนไหวไม่ว่าอะไรทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นเวลาหรือชีวิตก็เหมือนจะถูกหยุดนิ่งในช่วงนั้น ก้องมองไปรอบๆหัวใจของเขายังคงเต้นเร็วมือของเขาสั่นระริกเล็กน้อยเขามองไปที่หลุมศพที่หญิงสาวชี้ไปเมื่อครู่ความคิดในหัวเริ่มประติดประต่อกันทุกอย่างมันเริ่มมีความหมายมากขึ้น ตอนนี้เขารู้แล้วว่าไม่ใช่แค่หลุมศพที่ถูกขุดขึ้นใหม่เท่านั้นที่เป็นเรื่องผิดปกติแต่เขารู้สึกว่า เขากำลังเผชิญหน้ากับบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าความตาย เสียงกรีดร้องดังขึ้นอีกครั้งและครั้งนี้มันใกล้ขึ้นเรื่อยๆจนเหมือนจะอยู่ข้างๆเขา มันคืออะไรก้องพึมพำเสียงเบาและหันไปมองรอบๆอย่างรวดเร็ว เสียงนั้นเหมือนจะมาจากทิศทางของหลุมศพที่เขากำลังยืนอยู่แต่ไม่มีอะไรอยู่ในสายตาเขา ก้องก้มลงไปที่หลุมศพอีกครั้งคราวนี้เขาสังเกตเห็นบางอย่างที่ไม่เคยเห็นเมื่อครู่มันเป็นเศษกระดูกและชิ้นส่วนของโลงศพที่กระจายอยู่บนพื้นดินที่แปลกประหลาดกว่านั้นคือมีร่องรอยบางอย่างที่ดูเหมือนการขูดขีดราวกับว่ามีใครบางคนใช้ของมีคมขุดดิน เพื่อทำให้กระดูกและเศษโลงศพเหล่านั้นปรากฏออกมา เขายังยืนอยู่ที่หลุมศพนั้นพยายามหาคำตอบจากสิ่งที่เขาพบแต่เสียงกรีดร้องนั้นก็ยังไม่หยุดเสียงของผู้หญิงคนนั้น เริ่มดังขึ้นในใจของเขาไม่ใช่แค่เสียงที่ได้ยินจากปากแต่เหมือนเสียงนั้นจะขับเคลื่อนจากบางสิ่งที่มาจากใต้ดิน ก้องรู้สึกว่ามีบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ข้างใต้ ราวกับว่ามีวิญญาณหรือพลังบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ก้องทนไม่ไหวแล้วเขาตัดสินใจจะขุดหลุมนี้ให้ลึกลงไปเพื่อหาคำตอบให้ได้ มือของเขาขยับไปหยิบจอบที่เขามักใช้ทำงานในสวนขึ้นมาเขาขุดลงไปในดินอย่างรวดเร็วความรู้สึกหนาวเย็นค่อยๆแผ่กระจายขึ้นจากพื้นดินขณะที่เขาก้มตัวลงขุดลมหายใจของเขาหนัก และเร็วขึ้นเขาต้องการคำตอบไม่ว่าอะไรก็ตาม ทันใดนั้นเขาก็เจอสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขาหยุดมืออย่างกระทันหัน มันเป็นกล่องไม้เก่าๆที่ถูกฝังลึกอยู่ใต้ดินกล่องนี้ดูเหมือน จะไม่ได้ถูกเปิดมาเป็นเวลานานแล้วฝุ่นและดินบนกล่องนั้นมีร่องรอยที่ถูกขุดออกไปเมื่อไม่นานนี้ ก้องเปิดกล่องไม้ขึ้นอย่างระมัดระวังภายในกล่องมีใบหน้านูนขึ้นมาจากกองกระดาษเก่าๆข้างในนั้นมีจดหมายที่มีลายมือขนาดเล็กเขากำลังจะหยิบมันขึ้นมาแต่จู่ๆเสียงกรีดร้องนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้ง มันดังก้องในหัวของเขาและทำให้เขารู้สึกเหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างกำลังจะเข้ามาหาเขา มือของก้องสั่นและเขารีบหยิบจดหมายขึ้นมาเปิดออกมันมีข้อความสั้นๆที่ทำให้เขาขนลุก อย่าเปิดมันถ้าคุณอยากมีชีวิตรอด ก้องอ่านข้อความนั้นซ้ำไปซ้ำมาในใจมือของเขาถือจดหมายที่เปียกชื้น ด้วยเหงื่อความกลัวเริ่มทำให้เขารู้สึกถึงความเสี่ยงที่เขากำลังเผชิญ ทันใดนั้นความมืดรอบตัวก็ดูเหมือนจะยิ่งมืดมนขึ้นเสียงของหญิงสาวค่อยๆดังขึ้นข้างหูของเขา ช่วยฉันหาคนที่ฆ่าฉันเสียงนั้นแผ่วเบาและเศร้าสร้อยมันเหมือนจะดังมาจากใต้ดินลึกลงไป ก้องรู้สึกถึงบางสิ่งที่เขาไม่สามารถหนีจากมันได้อีกแล้วเขาตัดสินใจจะหาคำตอบให้ได้ไม่ว่าจะต้องเผชิญหน้ากับอะไรก็ตาม ก้องยืนอยู่ตรงนั้นสั่นเทาไปทั้งตัวใจของเขาเริ่มเต้นเร็วขึ้นจนเหมือนจะหลุดออกจากอกข้อความในจดหมายที่เขาพบทำให้เขารู้สึกถึงบางสิ่งที่น่ากลัวซึ่งไม่ใช่แค่การขุดหลุมศพหรือการพบเจอกับวิญญาณที่เรียกร้องความช่วยเหลือแต่เป็นการตระหนักว่าเขากำลังเข้าใกล้บางอย่างที่อาจจะทำให้เขาไม่สามารถหลุดพ้นจากที่นี่ได้ อย่าเปิดมันถ้าคุณอยากมีชีวิตรอด คำเตือนนั้นสะท้อนอยู่ในใจของเขาขณะที่มือของเขายังคงถือจดหมายอยู่อย่างแน่นหนาเขาอยากจะโยนมันทิ้งไปแต่บางอย่างในตัวเขาก็ยังคงไม่ยอมให้ทำเช่นนั้นความสงสัยยังคงคอยดึงเขาให้ค้นหาความจริง เสียงฝนที่ตกลงมาเริ่มเบาลงท่ามกลางความเงียบที่แผ่ซ่านไปทั่วป่าช้าแต่เสียงกรีดร้องที่ดังในหัวของก้องยังคงไม่หยุดยังคงตามเขามาไม่ลดละเหมือนกับว่าเสียงนั้นกำลังขอความช่วยเหลือจากเขา ในที่สุดก้องตัดสินใจเปิดจดหมายออกจนหมดเขาพบว่ามีข้อความอีกส่วนหนึ่งที่ถูกเขียนไว้ในมุมมืดของกระดาษ ในคืนสุดท้ายเขาจะกลับมา คืนนี้ เมื่อเขาอ่านข้อความนั้นมือของเขาสั่นไปหมดรู้สึกถึงการเตือนภัยที่ยิ่งใหญ่กว่าทุกสิ่งที่เขาคิดนั่นหมายความว่าใครบางคนที่เขาไม่รู้จักจะกลับมาในคืนนี้และมันจะเกี่ยวข้องกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่ ทันใดนั้นเขาได้ยินเสียงบางอย่างเคลื่อนไหวจากใต้ดินราวกับมีอะไรบางอย่างขยับตัวอยู่ในความมืดเสียงนั้นดังขึ้นใกล้เข้ามาเรื่อยๆจนก้องรู้สึกเหมือนกับว่าใจของเขาจะหยุดเต้นไปชั่วขณะ ไม่ใช่เขาพูดออกมาด้วยความกลัวขณะนั้น เองที่พื้นดินรอบๆเขาก็เริ่มสั่นสะเทือนอย่างเบาๆเขามองไปที่หลุมศพข้างๆที่เขาขุดขึ้นมาเมื่อครู่ร่างกายของเขาตึงเครียดรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่างที่มันเริ่มทะลักออกมาจากใต้ดินเสียงกรีดร้องที่เขาได้ยินตอนแรกเริ่มมีท่วงทำนองที่แปลกประหลาดมันไม่ใช่แค่เสียงร้องขอความช่วยเหลือแต่มันยังมีความโกรธและความเจ็บปวดแฝงอยู่ในนั้น และแล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น จากในหลุมศพที่เขาขุดขึ้นใหม่ดินและเศษโลงศพเริ่มกระจายออกไปอย่างรวดเร็วร่าง ที่เป็นเงาเริ่มปรากฏขึ้นท่ามกลางความมืดผิวของมันซีดขาวร่างกายคล้ายกับคนที่ถูกฝังอยู่ในหลุมมานานหลายปีเสื้อผ้าของมันเปื่อยยุ่ยจนแทบจะเป็นผงฝ่ามือของมันยื่นออกมาจากหลุมศพพร้อมกับนิ้วที่ยืดยาวเหมือนกับว่าไม่มีชีวิต ก้องเบิกตากว้างรู้สึกถึงความเย็นเยียบที่แผ่กระจายจากร่างนั้น เขาตะโกนออกไปแต่ไม่มีเสียงใดๆที่หลุดออกจากปากเขาเพียงแค่การเคลื่อนไหวของร่างนั้น ที่กำลังคืบคลานออกมาจากหลุมศพ เขากลับมาแล้วเสียงของหญิงสาวดังขึ้นในหัวของก้องคราวนี้มันดังมากขึ้นเหมือนกับว่าเสียงนั้นมาจากทุกทิศทาง ทันใดนั้นก้องก็เห็นใบหน้าของผู้ชายคนหนึ่งที่ปรากฏขึ้นจากร่างของเงานั้นใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยแผลเป็นและรอยยิ้มที่ยากจะลืมหลับตาลง และหลับตาขึ้นใหม่เขารู้สึกว่าเขากำลังเผชิญหน้ากับบุคคล ที่ไม่ควรมีชีวิตอีกต่อไป นายก้องพูดออกมาเสียงแหบแห้งนายคือใครทำไมถึง ทำกับเธอแบบนั้นหรือเสียงของชายคนนั้นตอบกลับมาแหบแห้งราวกับเสียงของคนที่ตายไปแล้ว แต่ยังคงมีความโกรธแค้นแฝงอยู่ ก้องสังเกตเห็นชายคนนั้นยิ้มอย่างชั่วร้ายก่อนที่เขาจะยกมือขึ้นและชี้ไปที่หลุมศพที่อยู่ข้างๆเธอไม่ได้ตายจากอุบัติเหตุเธอถูกฆ่าที่นี่และฉันก็ทำให้เธอต้องตายชายคนนั้นกล่าวด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความโกรธ ก้องรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แผ่กระจายไปทั่วร่างกายเขาหยุดหายใจ และพยายามตั้งสติเขากำลังอยู่ท่ามกลางความจริงที่เขาไม่เคยคาดคิดความลับของหลุมศพนี้กำลังถูกเปิดเผย ในที่สุดเขาเข้าใจแล้วว่าเขากำลังถูกดึงเข้ามาในเหตุการณ์ที่ถูกซ่อนไว้มาเนิ่นนานคืนนี้จะเป็นการคืน ที่ไม่มีใครสามารถหนีจากมันได้ ก้องยืนนิ่งอยู่กลางป่าช้าขณะที่ชายที่ปรากฏตัวขึ้นจากหลุมศพยังคงยิ้ม ด้วยรอยยิ้ม ที่เยือกเย็นสายตาของเขาจับจ้องไปที่ก้องราวกับเขาคือเหยื่อในเกมของความโกรธแค้นที่ไม่เคยสิ้นสุด ทำไมก้องถามเสียงแหบแห้งแต่ไม่สามารถออกเสียงคำถามอื่น ได้ความกลัวเริ่มกัดกินจิตใจเขามันไม่ใช่แค่การพบเจอกับวิญญาณแต่ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนี้ดูเหมือน จะเป็นการเล่นสนุกของบางสิ่งที่อยู่นอกเหนือความเข้าใจของเขา ชายคนนั้นยิ้มกว้างขึ้นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความโหดร้ายและคำถามที่เขาไม่อยากจะรู้คำตอบ ทำไมเสียงของชายคนนั้นแหบแห้งราวกับเสียงจากหลุมศพเธอเป็นคนที่ถูกลืมแต่ไม่ได้หมายความว่าเธอจะถูกทิ้งไป ฉันทำทุกอย่างเพราะเธอ ทุกอย่างที่ฉันทำก็เพราะเธอ ก้องรู้สึกถึงแรงดึงดูดที่มาจากตัวชายคนนั้นราวกับว่าเขาถูกมองเห็นมากกว่าที่เคยคำพูดของชายคนนั้นทิ้งความสงสัยไว้ในใจเขาแต่เขายังคงไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น ชายคนนั้นชี้มือไปที่หลุมศพที่เขาขุดขึ้นมาก่อนหน้านี้ดวงตาของเขาส่องแสงวิบวับในความมืดมันเหมือนกับว่าเขากำลังบอกก้องให้มองไปที่หลุมศพนั้นและสิ่งที่ซ่อนอยู่ในนั้น เธอจะไม่หลุดพ้นได้จนกว่าจะรู้ว่าใครเป็นคนฆ่าเธอ เสียงนั้นเปลี่ยนไปเป็นเสียงกระซิบที่เหมือนจะดังจากทุกทิศทางเธอจะต้องหาคำตอบและเธอจะต้องจ่ายราคา ก้องรู้สึกว่าความเย็นเยือกแผ่ซ่านจากหลุมศพที่ชายคนนั้นชี้ไปกระดูกที่เคยเป็นของผู้หญิงคนหนึ่งเริ่มลอยขึ้นจากดินอย่างช้าๆดวงตาของกระดูกที่ปรากฏขึ้นนั้นไม่มีแสงไม่มีการเคลื่อนไหวแต่กลับส่องประกายราวกับมีชีวิต ใครก้องคำถามนั้นอีกครั้งด้วยความพยายามสุดท้ายที่จะหาคำตอบใครที่ฆ่าเธอ ชายคนนั้นหัวเราะออกมาเสียงแหบแห้งมันทำให้ก้องรู้สึกเหมือนเสียงนั้นดังก้องอยู่ในหัวของเขาราวกับเสียงนั้นจะบดขยี้จิตใจของเขาจนเหลือแต่ความหวาดกลัว เธอถูกฆ่าเพราะเธอรู้เรื่องบางอย่างที่ไม่ควรรู้ ชายคนนั้นพูดต่อพร้อมกับยิ้มกว้างขึ้น และตอนนี้เธอต้องทำให้คนที่ฆ่าเธอต้องชดใช้ ทันใดนั้นก้องรู้สึกว่ามีบางสิ่งเย็นเยือกแตะที่ต้นขาของเขาเขาหันไปมองและเห็นเงาของผู้หญิงที่เขาเคยพบ ในหลุมศพเธอลอยเข้ามาใกล้พร้อมกับดวงตาที่ดำสนิท และเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ฉันต้องการคำตอบ หญิงสาวพูดด้วยเสียงที่เศร้าสร้อย ฉันต้องการความยุติธรรมฉันต้องการการแก้แค้น ก้องมองไปที่หญิงสาวเขารู้ว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียว ในความมืดนี้เขาถูกดึงเข้าไปในสิ่งที่เขาไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เขาต้องเผชิญหน้ากับความจริง และการเลือกที่จะไม่อาจหลีกหนี ฉันก้องเริ่มพูดด้วยเสียงที่สั่นเทา ฉันจะช่วยเธอได้ยังไง หญิงสาวยิ้มบางๆแม้ว่ามันจะเป็นรอยยิ้มที่เศร้าสร้อยและโศกเศร้าเธอเอื้อมมือไปแตะที่ไหล่ของก้องชายหนุ่มรู้สึกได้ถึงความเย็นที่แผ่ซ่านจากมือของเธอ หาคนที่ฆ่าฉันและทุกอย่างจะจบลง เสียงของเธอแผ่วเบาแต่ก้องได้ยินชัดเจน ชายคนนั้นยิ้มและก้าวถอยหลังเข้าสู่หลุมศพที่เขาเพิ่งออกมาจากมืดมิดลงไปอีกครั้ง มันเป็นทางเดียวที่เธอจะได้หลุดพ้น เขาพูดทิ้งท้ายก่อนที่เขาจะหายไปในความมืด ก้องยืนอยู่ตรงนั้นเพียงลำพังความมืดรอบตัวดูเหมือนจะกลืนกินทุกสิ่ง เขารู้ดีว่า เขาไม่มีทางเลือกแล้ว เขาต้องหาคำตอบให้ได้ไม่ว่าอะไรก็ตามที่ต้องเผชิญหน้า คำถามนั้นยังคงตามหลอกหลอนเขา ใครคือคนที่ฆ่าเธอ และคำตอบนั้นอาจจะเป็นคำตอบที่เขาจะไม่มีวันพร้อมรับมัน คืนเริ่มเงียบสงบลงอีกครั้งเสียงฝนที่ตกหนักค่อยๆเบาลงจนกลายเป็นเสียงละอองที่กระทบใบไม้ ก้องยังคงยืนอยู่ที่ป่าช้ารู้สึกถึงความเย็นจากการที่เขายังอยู่ท่ามกลางสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้วิญญาณของหญิงสาว และชายคนนั้นยังคงวงเวียนอยู่ในใจของเขาบังคับให้เขาต้องหาคำตอบให้ได้ก่อนที่มันจะสายเกินไป เสียงกรีดร้องที่เขาได้ยินในตอนแรกกลายเป็นเสียงที่หลอกหลอนเขามากขึ้นทุกขณะตอนนี้มันไม่ใช่แค่เสียงจากอดีตแต่มันเป็นเสียงที่สะท้อนออกมาจากภายในจิตใจของเขาเอง ก้องรู้ดีว่าการที่เขายังยืนอยู่ตรงนี้มันหมายถึงทางเลือกสุดท้ายของเขาเขาต้องหาคำตอบไม่ใช่แค่เพื่อหญิงสาว ในหลุมศพแต่เพื่อเขาเองด้วยเหตุผลที่ลึกซึ้งและยิ่งใหญ่กว่าที่เขาคิด ก้องมองไปที่หลุมศพที่เขาขุดขึ้นในคืนแรกทุกสิ่งรอบตัวเริ่มหมุนวนเขารู้ว่า เขากำลังเข้าใกล้คำตอบแล้วคำตอบที่เขาคาดเดาไว้แต่ไม่อยากยอมรับ แล้วในที่สุดเขาก็รู้ ชายที่ปรากฏตัวขึ้นจากหลุมศพไม่ใช่คนแปลกหน้าเขาคือคนที่เขาเคยรู้จักในอดีตเพื่อนเก่าที่เคยร่วมทำงานด้วยกันเมื่อหลายปีก่อน มันเป็นเขาคนที่ฆ่าเธอก้องพึมพำออกมาน้ำตาเริ่มไหลรินเขารู้สึกถึงความผิดหวังและความเจ็บปวด ในตัวเองที่ไม่ได้ช่วยเธอในวันนั้น หญิงสาวที่ปรากฏตัวขึ้นในหลุมศพไม่ใช่คนแปลกหน้าสำหรับเขาเช่นกันเธอคือน้องสาวของเพื่อนเก่าคนนั้น ผู้หญิงที่หายไปจากชีวิตเขาหลังจากที่มีอุบัติเหตุที่ร้ายแรงหลายปีก่อนเธอถูกฆ่าและเขาก็ไม่เคยรู้ถึงเหตุการณ์นั้นเลยจนกระทั่งตอนนี้ ชายคนนั้นที่กลับมาจากความตาย ไม่ได้กลับมาเพื่อแก้ไขสิ่งที่เขาทำผิดแต่กลับมาพร้อมกับคำสาปที่ต้องส่งต่อให้คนที่เคยมีส่วนเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมของน้องสาวเขาคือผู้ที่ถูกเลือก ให้เป็นตัวกลางในการทำให้ความจริงปรากฏ และการแก้แค้น จะไม่หยุดจนกว่าจะได้คำตอบ ก้องรู้สึกเหมือนถูกฉุดเข้าไปในดวงตาของหญิงสาวที่มองเขาเงียบๆเธอไม่ได้พูดอะไรอีกต่อไปแต่มันเหมือนว่าทุกอย่างถูกถ่ายทอดมาจากการมองสบตาของเธอความเจ็บปวดที่เธอได้รับในวันนั้นความเจ็บปวดที่ยังคงหลอกหลอนเธอในทุกคืน ก้องยกมือขึ้นเพื่อสัมผัสใบหน้าของหญิงสาวเธอยิ้มบางๆก่อนจะหายไปในความมืดความเจ็บปวดและความโกรธที่เธอทิ้งไว้ไม่ได้จางหายไปแต่กลับกลายเป็นพลังที่กระตุ้นให้ก้องต้องทำในสิ่งที่ถูกต้อง เขาตัดสินใจเดินไปยังที่ที่เขารู้ว่าจะพบคำตอบเขาเดินไปตามเส้นทางที่ป่าช้าพาไปจนในที่สุดเขาก็มาถึงบ้านร้างหลังหนึ่งที่ถูกทิ้งร้างมานาน บ้านที่เคยเป็นที่อยู่ของเพื่อนเก่าคนนั้น ก้องเข้าไปในบ้านที่เงียบสงบไม่มีเสียงใดๆเลยนอกจากเสียงฝีเท้าของเขาเองที่ดังก้องอยู่ในห้องที่มืดมิด เมื่อเขาหันไปมองที่โต๊ะไม้เก่าที่เคยเต็มไปด้วยเครื่องดื่ม และเสียงหัวเราะของเพื่อนในอดีตเขาก็เห็นสิ่งที่เขาคาดไม่ถึงกล่องไม้ใบหนึ่งที่เคยถูกซ่อนไว้ในที่ลับ ก้องเปิดกล่องไม้ขึ้นพบกับเอกสารหลายแผ่น และในแผ่นหนึ่งเขาเห็นภาพถ่ายของหญิงสาวที่เขารู้จักบนกระดาษมีรายละเอียดเกี่ยวกับการตายของเธอที่ถูกปิดบังจากสาธารณะอย่างมิดชิด เขาอ่านมันไปจนจบสะท้อนกับความจริงที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้และคำตอบที่เขาค้นหามาตลอดก็ปรากฏขึ้นตรงหน้า ในที่สุดก้องรู้ว่าตัวเขาเองก็คือคนที่ต้องจบเรื่องนี้ เขาตัดสินใจที่จะเปิดเผยทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาค้นพบต่อสาธารณะ เพื่อให้ความยุติธรรม ที่ถูกปฏิเสธมาตลอดกลับมาและเพื่อที่จะให้วิญญาณของหญิงสาวได้พักผ่อนอย่างสงบ แต่การเปิดเผยนี้ไม่เพียงแต่เป็นการแก้แค้นให้กับเธอมันยังเป็นการชำระล้างจิตใจของเขาเอง และทำให้เขาหลุดพ้นจากคำสาปที่เขาต้องรับผิดชอบมาตลอด เมื่อเขากลับไปยังป่าช้าในคืนที่ฝนตกก้องรู้ว่าการสิ้นสุดของเรื่องนี้ จะไม่มีวันเป็นเพียงแค่ความตายแต่เป็นการเริ่มต้นใหม่ของการรับรู้และการสำนึกผิดจากทุกๆสิ่งที่เคยทำผิดพลาดไปในอดีต และเมื่อเขาก้าวเท้ากลับไปในโลกที่เขาคุ้นเคยทุกอย่างรอบตัวก็เริ่มกลับคืนสู่สภาพปกติเหมือนกับว่าการแก้แค้นนั้นถูกปิดฉากไปแล้ว เสียงกรีดร้องค่อยๆจางหายไปในสายลมและความมืดที่เคยกลัวกลับกลายเป็นแค่เงามืดของอดีต เขาเดินออกไปจากป่าช้าครั้งสุดท้ายพร้อมกับคำสัญญาที่จะไม่ลืมสิ่งที่เขาได้เรียนรู้ในคืนนี้